ตอนที่ สองพันแปดร้อยสิบเก้า ศักยภาพในการกระตุ้น ซัวเถา ถูกจับไว้ในมือของแฮนเซนและมีแสงสีเขียวสองดวงปรากฏขึ้นที่เปลือกตา น่าเสียดายที่หลังจากสัมผัสลำแสงสีชมพูอ่อนเย็นแสงสีเขียวก็พ่ายแพ้ทันที มันไม่ใช่พลังระดับ รูปลักษณ์ของแฮนเซนไม่เปลี่ยนแปลง และพลังของวิญญาณอสูรผี ก็ไม่เร็วเท่าที่เขาคาดหวัง เกือบจะในขณะที่แสงสีเขียวพ่ายแพ้แฮนเซนจุดพลังของเวทเมริลิตหมาป่าดวงดาวจนหมด แฮนเซนสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และกระแทกมันออกไปเมื่อมองไปที่ลำแสงสีชมพู เฮ้ แสงดาวสีฟ้า และลำแสงสีชมพูปะทะกันในอากาศ และพลังทั้งสองก็ระเบิดออกมาในเวลาเดียวกัน ดอกไม้ไฟสีแดง และสีน้ำเงินอยู่ในอากาศ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ทุกคนตกตะลึง พวกเขาทั้งหมดมองไปที่แฮนเซนด้วยรูปลักษณ์ที่น่ากลัว ไม่มีใครคิดว่าแฮนเซนซึ่งดูเหมือนจะต่อสู้ไม่เก่งมาโดยตลอดสามารถระเบิดออกมาได้ด้วยพลังแห่งแสงจ้า แม้แต่เทพอสูรก็มองไปที่แฮนเซนด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าแฮนเซนจะสามารถหลุดออกจากพลังดังกล่าวได้สองจักรพรรดิคุณและฉันร่วมมือกันเพื่อฆ่าเอเลี่ยนตัวนี้คุณช่วยฉันด้วยโดเมนเวลาฉันจะฆ่ามันแฮนเซนเป็นที่รู้จักแล้วภายใต้การโจมตีวิญญาณอสูรหมาป่าสี่ดาวในหนึ่งเดียวเมื่อเทียบกับเสน่ห์ที่เยือกเย็นยังคงอ่อนแอ และเขาถูกโจมตีอย่างเต็มที่และมีเพียงหนึ่งในลำแสงจำนวนมากที่ถูกยิงด้วยแสงเย็นที่ผูกติดอยู่ดีจิตวิญญาณของจักรพรรดิองค์ที่สองยังมีชีวิตอยู่แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าทำไมแฮนเซนถึงมีพลังเช่นนี้แต่สิ่งนี้ทำให้เขามีความหวังอันริบหรี่อีกครั้งโดเมนเวลาถูกย้ายไปถึงขีดจำกัดโดยจักรพรรดิที่สองโซ่สสารแห่งกาลเวลาถูกบิดงอและโบกสะบัดในอากาศทำให้การเคลื่อนไหวที่เยือกเย็นและน่าดึงดูดดูเหมือนจะช้าและการเคลื่อนไหวของแฮนเซนดูเหมือนจะเร็วขึ้นอันที่จริงไม่ใช่ความเร็วของแฮนเซนเร็วกว่าแต่อัตราการไหลของเวลาเร็วขึ้นซึ่งทำให้ความเร็วของเขาดูเร็วขึ้น ภายใต้การบวกและค่าลบหนึ่งครั้งความเร็วของหานเซินก็สูงเกินกว่าเสน่ห์ของแสงเย็นและแสงดาวก็ส่องแสงราวกับดาวตกสีน้ำเงินผ่านลำแสงสีชมพูของเสน่ห์ของแสงเย็นเข้าใกล้เสน่ห์ของแสงเย็นอย่างรวดเร็ว เครื่องรางแสงเย็นใช้อะไรความแข็งแกร่งไม่ดีเท่าเสน่ห์เย็นและสุดท้ายก็หนีไม่พ้นปีศาจดอกบัวกล่าวอย่างเหยียดหยามเขาออกมาอย่างเป็นธรรมชาติพลังที่แท้จริงของแฮนเซนยังคงแย่กว่าเสน่ห์ของแสงเย็นมากและยังแย่กว่าจักรพรรดิภาคขาวจักรพรรดิที่สองด้วยพลังของเขาแม้ว่าจะต้องเจอกับเสน่ห์ที่เยือกเย็น แต่ก็ยากที่จะทำให้เสน่ห์เย็นเยียบต้องทนทุกข์ทรมานแฮนเซนดูเหมือนจะไม่เข้าใจความจริงนี้แต่ก็ยังคงอยู่ใกล้กับเสน่ห์อันเยือกเย็นภายใต้การควบคุมของเวลาของจักรพรรดิองค์ที่สองเพื่อให้เขาสามารถหลีกเลี่ยงลำแสงสีชมพูได้อย่างง่ายดายเฮ้แสงดาวสีฟ้าเบ่งบานที่ใบหน้าของกำปั้นของแฮนเซนและหนวดที่มีแสงเย็นพลังของแสงดาวไม่ได้ทำลายตัวโลหะที่เย็นและโปร่งใสของเสน่ห์แสงเย็นแต่ถูกสาดด้วยความตกใจแน่นอนว่ามันยังแข็งแกร่งเกินไปจักรพรรดิที่สองผิดหวังเล็กน้อยแม้ว่าจะคาดว่าอาจเป็นผลลัพธ์แต่เมื่อคุณได้เห็นมันจริงๆมันจะต้องผิดหวังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความหวังของเป๋าฉินและคนอื่นๆก็ถูกจุดชนวนด้วยหมัดนี้เช่นกันใครๆก็ดูได้พลังของแฮนเซนยังอ่อนแอกว่าเสน่ห์เยือกเย็นมากอย่างไรก็ตามแฮนเซนไม่ยอมแพ้และรูปร่างของเขาก็คล้ายกับสายฟ้าเขากระพริบรอบๆแสงจ้าของแสงเย็นเขาชกร่างกายของเขาในร่างกายที่เย็นและหน้าหลงไหลทำให้ดาวสีฟ้าเปิดออกความแตกต่างของความแข็งแกร่งไม่สามารถชดเชยได้ด้วยจำนวนหมัดแม้ว่าคุณจะใช้ความสามารถของโลกในการใช้มีดของโลกแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเอาชนะเสน่ห์อันเยือกเย็นปีศาจเย้ยหยันไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรหานเซินก็ยังคงฟาดฟันด้วยหมัดและหมัดที่มีเสน่ห์และด้วยจำนวนหมัดที่เพิ่มขึ้นของแฮนเซนก็ทำให้พลังหมัดของเขาพุ่งสูงเทคโนโลยียินที่กระตุ้นศักยภาพดวงตาของปีศาจเปล่งประกายสีที่ดูหมิ่นเทคนิคการกระตุ้นศักยภาพสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้ได้อย่างมากและต้องมีศักยภาพในการกระตุ้นซึ่งเป็นระดับที่แตกต่างกันของความแตกต่างกันวิธีการกระตุ้นศักยภาพเป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุพลังเดียวกันของผีเสื้อที่น่าหลงไหลแม้ว่าคุณจะปล่อยให้ศักยภาพทางพันธุกรรมทั้งหมดถูกบีบออกด้วยพลังชีวิตทั้งหมดในฐานะการโจมตีด้วยการฆ่าตัวตายแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะโดนเสน่ห์อันเยือกเย็นจักรพรรดิองค์ที่สองยังเห็นว่าหานเซินกำลังกระตุ้นศักยภาพของเขาแต่ตามที่จอมมารและลูกชายพูดเขาจำเป็นต้องมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำมันได้มิฉะนั้นจะไม่สามารถกระตุ้นเสน่ห์อันเยือกเย็นได้พลังแห่งสงครามเช่นเดียวกับถังน้ำมันที่มีน้ำมันเบนซินเพียงหนึ่งลิตรวิธีการเผาไหม้อย่างเต็มที่เป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างผลเช่นเดียวกับขีปนาวุธแฮนเซนไม่สนใจกระตุ้นศักยภาพทางร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง คนอื่นไม่รู้แต่ตัวเขาเองรู้ดีว่าร่างกายของเขาคือการเปลี่ยนแปลงแต่กำลังกายของเขาไม่ได้ออกแรงเต็มที่สำหรับคนอื่นมันคือการกระตุ้นศักยภาพสำหรับเขามันเป็นเพียงความแข็งแกร่งปกติที่ซ่อนอยู่ในร่างกายสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ภายใต้การบีบของแฮนเซนพลังที่ซ่อนอยู่ในร่างกายถูกกระตุ้นอย่างต่อเนื่อง และแสงดาวในกำปั้นของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มเหมือนแสงดาว ต่อมาทุกหมัดระเบิดเหมือนรอบสีน้ำเงิน สีของดวงอาทิตย์ เฮ้ร่างกายที่เย็นชาถูกแฮนเซนตี แต่มันก็ยากที่จะผ่อนคลายเหมือนก่อนหน้านี้ หนวดโลหะโปร่งใสมีหมัดเศษสีชมพูกระเด็นไปตามลม และเสน่ห์ที่เยือกเย็นยังทำให้เกิดความอับอายอย่างเจ็บปวด ข้ายังคงกระตุ้นศักยภาพของข้า ศักยภาพของเขามีพลังเพียงใด มันจะไม่สามารถฆ่าเสน่ห์อันเยือกเย็นได้จริงๆจักรพรรดิองค์ที่สองควบคุมสนามเวลา และการเห็นแสงดาวบนแฮนเซนเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ โอ้ แต่ยังอยู่ในระหว่างการขยายตัวหัวใจของฉันตกใจ และมีความสุข เฮศักยภาพของความรุนแรงนี้แตกออก และต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะตาย และตายคุณจะสนับสนุนมันได้นานแค่ไหน ปีศาจไม่ได้ถือเอาไว้ ในความคิดของเขาศักยภาพในการระเบิดของแฮนเซนคือการค้นหาความตาย เฮร่างเล็กๆของแฮนเซนอนนี้แทบจะเป็นเหมือนในแสงของดวงดาว เขายังคงต้องพึ่งพาการควบคุมขอบเขตเวลาเพื่อหลบการโจมตีของลำแสงเย็น แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นเลยแฮนเซนชกออกไปเช่นเดียวกับดวงดาวบนท้องฟ้าที่ร่วงหล่นยากที่จะระงับเสน่ห์อันเยือกเย็นบังคับให้ทำลายลำแสงสีชมพูของเสน่ห์อันเยือกเย็นทรงพลัง และไม่น่าเชื่อ เป๋า ฉิน ร้องด้วยความดีใจ ยังมีความสามารถในการระเบิดต่อไปศักยภาพนี้แย่มากไม่น่าแปลกใจที่แม้จะอยู่ภายใต้ห่วงโซ่สสารตรวนเขาก็จะเป็นศิษย์สนับสนุน อย่าลืมอยู่ต่อไป ตราบเท่าที่คุณสามารถอยู่รอดได้หลังจากกลับไปหาจักรพรรดิแม้ว่าคุณจะทำลายครอบครัวของคุณก็ตามอย่าวางไว้บนหน้าเก่าของฉันคุณต้องชดเชยการสูญเสียของคุณ คันเขาเป็นระดับทะลวงเช่นกันดังนั้นเขาจึงรู้ดีที่สุดว่าร่างกายที่แตกสลายนั้นจำเป็นต้องรองรับพลังที่ระเบิดออกมาและราคาเท่าไหร่หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้แม้ว่าแฮนเซนจะสามารถเอาชนะเสน่ห์อันเยือกเย็นได้แต่ร่างกายก็อาจจะแตกสลายหากคุณไม่โชคดีคุณอาจไม่พ่ายแพ้ต่อแสงจ้าและแฮนเซนมีความรุนแรงเนื่องจากเยอะเกินไป
ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะพยายามลงคลิปเร็วๆค่ะ สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้ได้ตามเลขบัญชีใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ